เพจไทยคู่ฟ้ามีการเผยแพร่แถลงการของรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ซึ่งเป็นผลการหารือกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ระบุว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน ภายหลังจากการหารือก็มีข้อมูลบางประการที่เผยแพร่สู่สาธารณะ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนจากเนื้อหาที่ได้หารือกันในที่ประชุม เป็นที่น่าเสียดายที่ข้อเสนอที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่การลดการเผชิญหน้าและสันติภาพถูกปฏิเสธ ยิ่งไปกว่านั้นกลับมีการเพิ่มกำลังทางการทหารที่ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดทำให้ไทยจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการและก็เสริมกำลังด้วยเช่นเดียวกันครับ รองนายกภูมิธรรมเน้นย้ำจุดยืน 4 ข้อตามที่ได้หารือกับนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็คือข้อแรก ไทยจะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดทั้งสิ้น และก็พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างสุดกำลังครับ และยืนยันด้วยว่าสนับสนุนกองทัพให้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มกำลัง ย้ำว่าทุกการดำเนินการของฝ่ายไทยจะคำนึงถึงชีวิต ความปลอดภัย ความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่ชายแดน และกำลังพลเป็นสำคัญครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ก็เป็นมาตั้งแต่ปี 2503 แล้วนะครับ และยืนยันการใช้กระบวนการเจรจาแบบทวิภาคีตาม MOU 2543 ในการประชุม JBC ครับ เพื่อที่จะเป็นเวทีในการหาทางออกโดยสันติวิธีเร็วที่สุด และสุดท้ายครับ ไทยเน้นย้ำจุดยืนเดิมที่ขอให้มีการปรับกำลังในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายให้กลับสู่ที่ตั้งเดิมตามการปฏิบัติในปี 2567 เพื่อที่จะลดเงื่อนไขการยกระดับความตึงเครียดและการเผชิญหน้าครับ